สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับเราจ้าพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพูดแบบนี้ ชอบใครไม่กดหัวใจกดจุดๆพี่น้อง ก็คือว่าล่าสุดบอสบอยศิริชัยลาวก็โพสต์แบบนี้พี่น้อง นี่ชอบใครไม่กดหัวใจให้นะ กดตังค์ให้เลย บ่าวหมอลำบอยศิริชัยพี่น้อง แล้วก็รูปตอนสมัยลาวลำเพลินพี่น้อง หล่อเหลาพี่น้อง บอสบอยศิริชัยพี่น้อง FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้อง บอกว่า ชอบใครไม่กดนะบอส สาวแอน ลาวก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีพี่น้อง ซ้อแอนก็คอมเมนต์ถามเด้อพี่น้อง ชอบใคร แล้วก็ question mark พี่น้อง กดเงินให้ใครพี่น้อง น่ารักจังเลย บอสบอย ซ้อแอน บอสบอยลาวก็ตอบคอมเมนต์ซ้อแอนทันทีพี่น้องจ๋า ให้ตัวเองไง เขาชอบตัวเอง ไม่ได้ชอบใคร น่ารักที่สุดเลย ซ้อแอนก็แซวเล่นมีพิรุธว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย น่าฮักคักพี่น้องจ๋า ตอบกลับภายใน 5 นาที <laughs> พี่น้องน่ารักที่สุดเลย ให้ตัวเองไง เขาชอบตัวเอง ไม่ได้ชอบใครพี่น้อง ซ้อแอนถาม ชอบใคร กดเงินให้ใครว่าซั่น พี่น้องน่ารักคักพี่น้องจ๋า มื้อเจ้าคอยเบิ่งเด้อ บอสบอยศิริชัยลาวโพสต์ FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้อง มาแซวบอสกับซ้อพี่น้อง ตอบกลับภายใน 5 นาทีเลยเนาะบอส ว่าซั่น สุดหล่อของแอนอรดี หล่อมากจ้า ความหล่อต้องยกให้ศิริชัย สายเปย์ตัวเนี่ย ว่าซั่น พี่น้อง FC ก็แซวเล่น ความหล่อต้องยกให้บอสบอยค่ะ หล่อมากค่ะบอสบอย สามีแอนอรดีหล่อสุดๆเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลย สามีภรรยาคู่นี้ สายเปย์ค่ะ กดเงินแบบรัวๆ น่ารักที่สุดเลย กดค่ะ กดให้ทุกเดือนเหมาๆค่ะ พี่น้อง FC ก็เข้ามาคอมเมนต์กับบอสกับซ้อพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย กดค่ะ กดให้ตลอดเลยค่ะ กดให้ทุกเดือน แคปชั่นอันตราย ว่าซั่น พี่น้อง FC เข้ามาว่า ลาวก็โพสต์ไปเมียลาวก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีพี่น้อง น่าฮักคักพี่น้อง กดให้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ คนนี้น่ารักที่สุดค่ะ สุดหล่อ กดใจรัวๆเลยค่ะ ซั่นพี่น้องจ๋า FC ก็คอมเมนต์กดหัวใจให้รัวๆ หล่อมากค่ะพ่อบอย กดให้คนนี้ได้ไหม หล่อจัง แฟนใครน้อ หล่อจัง เว้าเข้าท่าแท้น้อ หมอลำบอย กดมาแน่จ้า ฮ่าๆ ซั่น แต่งชุดไหนก็หล่อครับพ่อบอย คนหล่อใส่ชุดไหนก็หล่อ ดูดีทุกชุดเลยจ้า แม่นพี่น้องจ๋า คนเพิ่นหล่อ ใส่ชุดใดก็ดูดีไปเบิด สามีซ้อแอนอรดี บอสบอยศิริชัย น่ารักที่สุดเลย โพสต์จั่งใดให้งานเข้าเจ้าของน้อ น้องบอย ฮ่าๆ ซั่น พี่น้อง FC ก็หัวเราะ เมียลาวเข้ามาถามเนาะพี่น้อง โพสต์จั่งใดให้งานเข้าเจ้าของว่าซั่น ทั้งหล่อทั้งตาหวาน เว้าแนวนี้บ่แม่นมักเด้อ เว้าตามหา น่ารักที่สุดเลยพี่น้องจ้า ก็ให้บอสบอยซ้อแอนเฮงๆปังๆรัวๆด้วยจ้า อย่าไปหาโพสต์งานเขาเจ้าของกันซั่น FC แซวบอสบอยพี่น้องจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย